สวัสดีครับผม Big Scanner นะครับวันนี้เราจะมาทำการทดสอบนะครับเครื่องสแกนรถยนต์ ตัวนี้เป็นโปรแกรม DZ นะครับ มีทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์ครับ ตัวนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ นี้ทั้งหมดคือรุ่นรถยนต์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ครับผม แล้วก็ทั่วไปนี่ก็คือการเพิ่มสมมุติว่าเราใช้อะไรประจำอยู่เรามาบวกเพิ่มตรงนี้ได้ครับหรือว่าลบเพิ่มมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าแล้วก็ลบได้เหมือนกันครับอันนี้ฝั่งอเมริกาครับอันนี้จะเป็นฝั่งยุโรปครับอันนี้ฝั่งเอเชียบ้านเราครับอันนี้จะเป็นฝั่งจีนครับอันนี้ฝั่งจีนทั้งหมดครับอันนี้จะเป็น Service Function ฟังก์ชัน Reset ต่างๆนะครับตอนนี้เราได้มีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับอันนี้ทั้งหมดมัน40 กว่า 41 อันนี้จะเป็นการเช็คเกี่ยวกับคอมแอร์นะครับเป็นคอมแอร์ EV ไฟฟ้านะครับ Compressor Test EV นะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็น Control DC นะครับ Converter ตัว test นะครับการชาร์จหรือว่าโปรแกรมการชาร์จของรถไฟฟ้านะครับแล้วก็มี EV Reset นะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ EV 48 โวลต์นะครับตัวนี้แล้วจะมี OBC EV นะครับเป็นซอฟต์แวร์ on board charge อันนี้จะเป็นการชาร์จ BYD บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไปทำการ test ได้ครับเช่นเคยครับก็มีเบรก reset น้ำมัน steering พวงมาลัย reset ต่างๆนะครับครอบคลุมรถยนต์ทั่วโลกครับอันนี้ก็จะมีซันรูฟด้วยนะครับ 4 1 4 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 ฟังก์ชันครับ อันนี้จะเป็นรถนะครับ รถบรรทุก 24 โวลต์นะครับ แล้วก็จะเป็นรถบัส อันนี้เครื่องจักรรถหนักอะครับ แมคโครบ้างอะไรบ้างครับ อันนี้จะเป็นรถจักรยานยนต์ อันนี้จะเป็นพลังงานใหม่ก็คือ EV ครับ รถไฟฟ้า EV ครับผม นี่ตัวจับสาย อันนี้เราก็มีทั้งโปรแกรม EMO ก็เช่นเคยครับ อเมริกา ยุโรป เอเชีย จีน นะครับ แล้วก็การเข้าศูนย์ข้อมูลนะครับ ของเราก็จะมีเพิ่มพิเศษคือทักษะ การเข้า EMO อย่างเงี้ยครับ ว่าเราต้องการจะเข้าของอะไรเช่น Honda เขาก็จะมีการบอกนะครับ ตอนนี้ Operation ตอนนี้เช็คมีบอกวิธีการและรายละเอียดด้วยครับ บอกค่อนข้างละเอียดครับตัวนี้ ราคาสบายสบายกระเป๋าสำหรับเพื่อนช่างครับ บอกรายละเอียดเยอะอยู่ครับ BYD อย่างนี้เช็คอันนี้เป็นทักษะ EMO ครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผม Big Scanner ครับ ขอบคุณครับ